พี่เป้เตรียมผ้าขนหนูมาเช็ดปากเลยอะ
น่ากลัวว่ะ
ผ้าเช็ดหน้าเอาไม่อยู่
ทำไมใส่ ทำไมเดินแค่สองชุดล่ะลูก
ค่าตัวแพงครับ
นี่20,000
จริงๆเขาค่อย จริงๆพี่เขาบ่นเลยอะผมแก๊งพี่ทำไมผมให้เดินแค่สองชุดแซวเขาค่าตัวแพงเขาคิดเป็นชุด
ผมคิดเป็นชุด ผมทำไมไม่แถมให้เขา
เออบอกว่าผมเดินให้ฟรี
แถมไปเลยบอกว่าแฟนคลับอยากดู
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาให้แถม10ชุดทำไงอ่ะ
ไม่รู้
เหนื่อยเลยไม่เอา
ว่ามาเปลี่ยนเอง
ถ้าเกิดมันเป็นงานที่เป็นสินค้าอย่างเงี้ยครับ
ถ้าห่วงก็ไม่ใส่ชุดก็ได้เนี่ย
แต่ถ้าเป็นแบรนด์ที่เป็นงานที่แบบว่า มันเป็นงานใหญ่อ่ะคืออย่างไรพี่เขาอีกว่ากันอีกแบบแต่ถ้าเป็นพวกเดินเสื้อผ้าเนี่ยเขาคิดเป็นชุด
หนูเซ็ตผมอย่างนี้เหรอใครทำให้
เขาทำให้ครับ
เขาทำให้ ผมทำเป็นไหม
ไม่ต้อง ไม่เป็นหรอกยากครับเนี่ย
ไม่เห็นยากเลยจับข้างๆขึ้นมือ
ยากอันนี้ยากมันไปมันทำยากอันเนี้ย
วันหลังมาหาแม่แม่จะทำให้
อ้าว แม่จุ้นกำลังจะบอกว่าผมหล่อหน้าไม่หล่อ
ทำเองดีกว่านะ
รอ
ทุกคนสองนิ้ว อะไร
ทำไมในรูปหนูตัวใหญ่มากเลยอะ
ไปปวดหลังมากเลยนั่งรถแบบว่าเยอะอะ6 ชั่วโมงอะประมาณ6 ชั่วโมงนั่งแบบไปครับไปถึงปั๊บไม่ทำอะไรเลยร้องเสร็จกลับนอนตื่นตี 5เรือออก6:30
หืม
นะพรุ่งนี้6 โมงเช้าอ่ะ พรุ่งนี้ว่าไม่ไปนะครับ ว่าไม่ไปครับเป็นแท็บรอแล้วก็พี่ว่า
อ้าว ว่านไม่ไหวเหรอ
ว่าช่วยแม่ย้ายบ้าน
อ๋อว่าเป็นกรรมกร
ไปไม่ไปไม่ต้องบอก โอ้โห อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ได้เราเป็นโคมไฟเหรอ
ใช่ครับผมไฟ
อะไร มันเอารังนกเน่ามาให้อ่ะ
ปานนั้นไปกินกัน
เฮ้ย ใคร
ไม่เน่าพูดเล่นพูดเล่นแล้วกล่องมันเน่าว่าเน่าเละหมดเลย มาจากคุณย่าให้คุณยายคุณย่า มาจากของใจคุณย่า คุณย่ามาทวงแฟนคืน คุณย่ามาทวงแฟนคืนนี่แย่เลยนะเนี่ย อ๋อนี่เหรอ ไป พี่ดาวครับรอนได้นี่แล้วนะไอ้ใบเนี่ยบ้านสุดไม่ใช่บ้านสุวิถีนั่นได้แล้วใช่ ใช่
ใบอะไร
ใบภาษี
เสียภาษี เสียภาษีเหรอ
ปีนี้เสียไป ประมาณ50,000 กว่าตอนแรกไปใช่ไหมครับมันไม่ตอนแรกไปอ่ะไปยื่นแล้วมันไม่เกินไงก็เป็นเลท20ทีนี้ไปบริษัทมันมีอีกจุดหนึ่งก็ไปยื่นเพิ่มยื่นเสร็จเลท30นะคะ ทำ
มันคนละเรื่องเลยครับเนี่ย
ติ๊กบอกว่าขี้โม้ เสียใจเหมือนกันไม่ได้หรอกครับแค่ต้องแค่เดี๋ยวโดนย้อนหลัง
เราซื้อประกันแนวหักภาษีได้
เอ้า
ก็ซื้อหมดแล้วครับลงทุนประกันเราไปหักหมดแล้ว
แต่ลง ราชวิถีก็เยอะนะลูกตั้ง160,000จริงๆมันลดได้เยอะมากเลยไม่ใช่เหรอ
มันส่งมามันเป็นแค่90,000นะมันไม่ใช่160,000อ่ะ
อ้าว
ทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะไม่งั้นลดลงหลายพันเป็นหมื่นเลยนะคะลดลงอ่ะ
เพื่อที่เขาจะเขาตัวเขาอาจจะเสียภาษีด้วยเปล่า เขาก็เลยแบบแจ้งรายได้
รถหายหมดเลยครับ
จริงเหรอไม่ใช่อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จริงๆไม่ถ้าเป็นแสนนี่ลดได้หลายหมื่นเลยอ่ะ
ต้องขอได้ ก็จริง
ของเราต้อง160,000
ทวงให้ถามให้น้องหน่อยดิ
นะคะแม่งรู้ทุกเรื่องว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันไส้
ถามให้น้องหน่อยดิ
นี่อะไรครับ
ร้อยละ10ของรายได้หักได้หักไม่เยอะนะคะ
เหรอ
ใช่
โอ้ดูดิคุณเล่นอ่ะรูปที่คุณรูปเบลอเลยอ่ะรูปรอนอยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวพี่แนนร้องไห้แน่เลยอ่ะ
แม่เหยียบซ้ำ
เอา ทุกคนเป็นห่วงอันนี้ ทุกคนเป็นห่วงนี้หมดเลยอ่ะ เปล่าเราจะไม่โกรธแล้วให้รอนะเนี่ย พี่ติ๊กอันนี้อะไรอ่ะ
ขยะ
อันนี้ให้รอเหรอ
ให้นอนไปเลยเหรอพี่ติ๊ก
อันนี้ให้รอเหรอ ให้นะพึ่งโอเคโอเคโอเคได้
ว่า ไม่ละ น้องขยี้ตาแล้ว
อ๋อ
ปะ
ร้อนเรียกดิตัวเองเรียกดังๆดิ อ๋อนิดนึงอ๋อ
อยากไปไบเทคอ่ะ
นอนถอดแว่นดิ
อยากไปไบเทค
นิว
ร้อนครับร้อนครับ
วันที่6ไม่ได้ ขอบคุณครับ ฮะ วันที่6ก็เนี่ยไปกันหมดอ่ะไม่ไปเลยเหมือนกัน
ไปครับไปครับตามบอกไปแล้วไปครับ
รอนบอกว่าวันที่6เขาก็จะไปดูนิชคุณเหมือนกันเขาไม่เดินหรอกแบบเบื่อ ลูกฉัน
นั่นเอาเงินคืนมา
ปวดหลัง
รถติดป่ะ ที่นั่งหลดที่นั่งหลดเลยป่ะ อยากไปไบเทคกี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงไม่ได้กี่โมงแล้วอ่ะ ได้
เขาปฏิวัติแล้วไปเกาะช้างรู้ป่ะเนี่ย
อะไรนะครับ จ๋า
ไปเกาะช้างรู้หรือเปล่าว่าเขาปฏิวัติแล้ว
ปฏิวัติจริงเหรอแม่
รู้ปฏิต้องปฏิวัติแล้วเหรอ ยังไม่ประกาศยัง
บ้า เขาแค่ปาระเบิดเล่นยิงระเบิดเล่น
ไปอะขอช้างดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ
นี่เนาะ
กี่โมงแล้วเมื่อคืนถึงตอนกี่
ก็ยิงไปแล้ว
อะไรกันวะ ฮะ